ไปหลังก่อนบีบวง
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
ดีเราอยู่ข้างใน
กล่องพยาบาลตรงนี้
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว ศัตรูถูกน็อกแล้วกำลังยิง
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
สังหารศัตรูแล้วกำลังถูกยิงใส่
ดี
เจอศัตรู
มีปืนลูกซองอีว่าตรงนี้
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
เราทำได้
กำลังตั้งเกราะรักษาคุณอยู่
กระโดดผ่านมิติว่าง อีกทีมกำลังโจมตีมีสมาธิละ
สังหารศัตรูแล้ว
ไม่ได้แน่
เรากำจัดผู้นำสถิติสังหารแล้วทำได้ดีมาก
พวกเขาเห็น
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้กำลัง reload ศัตรูไปบางส่วน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้ เราจะอีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กำลัง reload
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย
กำลังยิง
ศัตรูถูกน็อกแล้ว ดีเราอยู่ข้างในแล้ว
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ไปให้เร็วกว่านี้
ฉันเจอศัตรู กำลังยิงต่อสู้ มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
สังหารศัตรูแล้วกำลังขว้างอาร์สตาร์
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
สังหารศัตรูแล้ว
นั่นเป็นรายสุดท้ายทำได้ดีมาก